สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับ สำหรับผมนะครับ บ่าวแบกยางซุ่มนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวแบกยางซุ่มนะครับ สิพาทุกคนทุกท่านนะครับ มาเบิ่งนะครับ ปอปอเทืองนะครับ สูงๆนะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาไถปอปอเทืองนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ปอปอเทืองที่บ่าวแบกจะมาไถนี่ครับ มื้อนี้นะครับ มาตามชมติดตามมานำกันนะครับ ปอปอเทืองนะครับ ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ ประมาณ 2 ไร่ 2 งานนะครับ ที่บ่าวแบกจะมาไถนะครับ เป็นปอปอเทืองที่ความสูงนะครับ ท่วมหัวนะครับ ท่วมหัวบ่าวแบกนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ พื้นที่หม่องนี้เพิ่นจะปลูกหอมนะครับ ในฤดูกาลถัดไปนะครับ กะเบิ่งไปนำกันครับ ปอปอเทืองนะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดที่ดีนะครับ ปอปอเทืองนี่ครับ เวลาเราไถกลบลงไปแล้วนะครับ ดินมันก็จะร่วนซุยนะครับ เฮ็ดให้เป็นมีดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ กะเป็นที่นิยมนะครับ สำหรับทางบ้านบ่าวแบกนะครับ การหว่านปอปอเทืองนี่จะเป็นที่นิยมในช่วงก่อนฤดูการปลูกหอมนะครับ กะเพราะว่าถ้าเวลาเราปลูกหอม ดินเนี่ยมันต้องมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับที่พอสมควรเลยนะครับ เวลาหอมขึ้นมา เวลาเราปลูกแล้ว หอมก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความงาม ทั้งหัวใหญ่ ใบเขียวนะครับ บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีหลายนะครับ เพราะว่าปุ๋ยพวกนี้มันจะคงความงามไว้ได้นานนะครับ กะเบิ่งไปนำกันครับ บรรยากาศรอบๆครับ ปอปอเทืองสูงอีหลีครับ พื้นที่หม่องนี้ครับ เพิ่นหว่านไว้โดนแฮงหรอครับ หม่องนี้ ท่วมหัวบ่าวแบกครับ ท่วมรถไถเลยครับ กะบ่าวแบกกะอยากให้พี่อยากให้น้องเบิ่งนะครับ กะสำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวแบกกะมากับรถคู่ใจของบ่าวแบกอีกคือเก่านะครับ รถยันมา EF 393T นะครับ มากับผานพวนนะครับ ผานห้า วางคาดคือเก่าครับ การไถของบ่าวแบกนะครับ สิเป็นแบบใดนะครับ ในมื้อนี้ สิราบคาบดีบ่ ป่าหม่องนี้สิบ่าวแบกสิจัดการได้เรียบขนาดใดกะติดตามชมได้ครับ ในคลิปนี้ครับผม ครับผมนะครับ บ่าวแบล็คก็อยากเว้าให้ฟังอีกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับการไถนะครับ มันสิมีอยู่สองรูปแบบนะครับ การไถก็จะมีการไถออกและก็การไถเข้านะครับ สำหรับการ ไถออกก็คือนะครับ เราต้องซ้อนขอบคันก่อนนะครับ ถ้าเราบ่ซ้อน มันจะเป็นขอบที่สูงนะครับ เราก็จะหญ้าหม่องขอบมันก็จะบ่ขาดนะครับ แล้วการไถเข้านะครับ ก็คือเราต้องไถเข้ากลางเลย เราบ่ต้องซ้อนบ่ต้องหยังนะครับ แต่สำหรับหน้างานหม่องนี้นะครับ ที่บ่าวแบล็คมาไถในมื้อนี้นะครับ ก็เป็นการไถออก บ่าวแบล็คก็ต้องซ้อนคันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จั่งไถออกข้างนะครับ กะเบิ่งไปนำกันครับ การไถในมื้อนี้สิดีหรือบ่ดี กะเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับผม กะครับผมนะครับ สำหรับนะครับการไถต้นปอปอเทืองนะครับ ที่สูงๆนะครับ จากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้เห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้างานนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณ 90% นะครับ จากที่บ่าวแบล็คเบิ่งนะครับ เพราะว่าการกลบหญ้ากลบหยังก็ดีนะครับ เพราะว่าการไถมื้อนี้ก็จะเป็นการไถแบบฟางคาดนะครับ ก็เป็นปุ๋ยหมักที่ดีนะครับสำหรับบ่าวแบล็คนะครับ เพราะว่าทางบ้านบ่าวแบล็คเขาจะนิยมนะครับ ในช่วงฤดูก่อนปลูกหอมนะครับ เพิ่นจะนิยมในการหว่านปอปอเทืองนะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ถ้าบ่หว่านก็ได้ครับ แต่ว่าหว่านก็ดีนะครับ เพราะว่าการหว่านเนี่ยมันจะเฮ็ดให้หอมแดงหัวใหญ่หัวงามนะครับ ใบตั้งใบเขียวดีนะครับ กะการไถนะครับก็จะบ่มีหยังหลายนะครับ ก็ตามที่พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับ กะบ่าวแบล็คก็อยากฝากนะครับ สำหรับนะครับคนใดนะครับที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานนะครับบ่าวแบล็คยางชุม คลิปหน้าคลิปต่อไปบ่าวแบล็คยางชุมสิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังนะครับ ก็ติดตามชมได้ในช่องบ่าวแบล็คยางชุม สวัสดีครับ